ฝนคือจั่งสิตกอีกแล้วเด้อจ้ะ
มันจิ้มร้ายแล้วมันเข้ม
อะไรมา
เดี๋ยวมัน
มัน มันก็บ่เค็มปานใดดอกนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนคือเก่าครับ วันนี้มาอยู่กับช่องปังปอนด์ Channel ครับพี่น้อง วันนี้ปอนได้เมนู
ซอยจุ๊จ้า
ซอยจุครับผม ซอยจุเนื้อสดตับหวานสามสิบกีบ พร้อมแจ่วเพียขมๆนะครับพี่น้องแล้วก็ผักมาเป็นสวนเลยครับผมพี่น้อง ขออภัยด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้บ่กินดิบนะครับขออภัยครับมาแสวก็ปังปอนเด้อครับพี่น้องครับผม
ไม่ทานดิบนะคะ มาจ้าแซ่บๆจ้า
มามาข้าวเหนียวข้าวเที่ยง
จัดก่อนเลยจ้ะ
แซ่บไอเด้อเขาเด้อน้องไอเด้อ
มา
อืม
อืม
ใส่บาทด้วย
อืม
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 ผักซีอิ๊วอืมไอกินเป็นบ่ลองเบิ่งเด้อเอาตอนหน่อยๆซะเดี๋ยวสีกให้กินบ่เป็นก็เอาไว้นะอืมหั่นมาหลายเติบเด้อครับพี่น้องอืมหั่นตับอืมโอ้
อืม
เผ็ดๆอืมกึดกึดอู้แซ่บอืมแดดมากแต่บ่ค่อยแห้งเนาะ
มันก็สิแสงจ้าแล้วเด้อจ้ะ
อืมอืม กินดูมันหยามจ้ะ กินดูมันหยาม อืม อืม กินหลายๆคนจังแซ่บ
แม่นจ้ะ
อืม จะมักอีหลีจะมักอีหลีผมจะมักตับ
อืม
ตับมันจะกินง่ายกว่านะ มันจะคล้ายเยลลี่ นะ เนื้อนี่ยำขาดยาก อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม
แสงจ้าแรงจ้ะ จั่งแม่นแสบตา
อืม ขออภัยกับแสงแดดด้วยเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม สีเนี่ยก็สิเป็นเปลี่ยนสีไปนำแดดพี่น้อง <laughs> ผ้าขี้ริ้วห่อตับ สามสิบกีบ อืม เฮ้ยเจ้าบอกร้านหนึ่งข้าวเดียวเบิดอ่ะ จะมือสิไปหาทุ่งนากินอยู่ ไปยืมทีเขาเจ้า
อยู่แต่บ้านจ้ะ บ่ได้ออกไปไสจักเทื่อ
อืม
บ่มีไร่มีนาคือเขาหั้นนะ
คันออกไปก็ต้องหาคนเบิ่งลูกให้
แม่นจ้ะ
คุณยายเพิ่นก็บ่แข็งแรงปานใดพี่น้อง อืม อืม พี่น้อง ก็สิเอามาหั่นก็สิ หนึ่งมันร้อนเย็นเบิด อืมเฮ็ด การลูกโดดเข้าไป ปาดออกเผ็ดเลย อืม อืม เอาบ่จักหน่อย ไอ้ยำบ่ค่อยได้
อะไรค่ะ
อืม ผู้เฒ่าเขายำดีแท้นี่ ผู้เฒ่าแขวบ่ดีนี่มักเลยแนวหยาบๆ กึดๆกึดๆเพิ่นว่า อืม อุ้ยเผ็ดแจ่วเบิดก่อนเอาแล้วบัดนี้
เป็น เป็นอ้าวอ้าว
อืม
<laughs> ความรู้สึกตอนนี้มัน
อืม
อ้าวร้อน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้อนอยู่อากาศก็ดาย
อืม
แต่เมื่อคืนเนาะ พายุเข้า <laughs> เห็นว่า
ฝนตกหนักเนาะ
ใช่
อืม
ฝนตกหนัก
น้ำรั่วใส่เรือน
ตกบักแรงหนึ่งจ้ะ
อืม ปั้นข้าวเหนียวไปก็นี่แหละพี่น้อง หั่นมาหลายๆบ่แม่นว่าสิกินเบิดนะครับ ปั้นข้าวเหนียวไปแต่ละคำแต่ละคำก็อิ่มแล้วพี่น้องแซ่บ เผ็ดหาย อืม
ทั่งข้าวเหนียวไปตอนท้ายคือจั่งแน่นนะจ้ะ
อืม ว่ากล้องคนไว้ขาเมีย เบิ่งคือจั่งน้อยๆนี่เด้
แม่นจ้ะ
แต่กินนี่มันสิเหลือติดติ๊บแบบ ขอน้ำหน่อยครับ เจอพวกสองสาวเข้าไปเนาะ ล่ำเลยล่ะ แจ่วเบิดพี่น้องไปเฮ็ดแจ่วมาใหม่ อืม
ฝนคือจั่งสิตกอีกแล้วเด้อจ้ะ
มันจิ้มร้ายแล้วมันเข้ม
เอาแม่นบ่
เหี้ยเบิด
มัน มันก็บ่เค็มปานใด มันบกแม่นบ่
อืม
เบิ่งอยู่นะ จะไปเติมอีก
อืม นั่งกินแซ่บๆ ปั้นข้าวเหนียวไปพี่น้องเอ้ย อืม อืม เหนียวบกเป็นบก
นั่นบ่
เหมือน อิ่มแล้วครับผม
ตัวแห้งหลายเพิ่นว่ามันสิเค็ม
อืม เหลือแฮมเข้ม เขียนเบิด อืม บ่เข้มเด้อจ้ะ
อืม
ครับ
ฝน ฝนสิไหลมาอีกแล้วจ้ะ
อืม ครึ้มมามาหันแดด มาหันแดดนี่ครึ้มมากพี่น้อง
เมื่อ กราบขออภัยนำเสียงรถนำเด้อจ้ะ
อืม
บ้านอยู่ในซอย
อืม อืม ยอด
ไอ้นี่เริ่มสิแน่นแล้วเด้อจ้ะกับไอ้ปอน ทั่งข้าวเหนียวเข้าไป
โอ้ข้าวเหนียวเนาะลองเบิ่งล่ะครับผม อืม
อืม
อืม อืม
อีกคำหนึ่งส่งท้ายเด้อจ้ะ ตอนนี้เอาไว้ซะ มันหยาบ <laughs>
อืม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ปอนกับน้องไอก็ขอโทษขออภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่กินดิบบ่ทานดิบนำแน่เด้อครับพี่น้องครับผมอาหารนี่ก็
ค่ะ
อีสานบ้านเฮาเนาะเมนู ลาบเนื้อซอยจุต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
เมนูง่ายง่ายจ้ะ
อืม ชุดนี้เดี๋ยวตัวนี้สิเอาไปหาเฮ็ดลาบกินนะครับพี่น้องลาบแลง ข้าวเหนียวกระบอกเกือบเบิดอิ่มครับพี่น้องแซ่บบ่ครับผักเครือเคียง สำหรับมื้อนี้ปอนก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ